สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะอาหารการกินสุดสัปดาห์นี้นะคะ เอาใจผู้สูงวัยกันเป็นพิเศษเลยค่ะ ว่าด้วยเรื่องอาหารที่ช่วยป้องกันอาการหลงหลงลืมลืมนะคะแต่จะว่าไปคนวัยหนุ่มสาวอย่างเราๆก็ควรจะฟังไว้เหมือนกันนะคะ
ครับ
เพราะว่าอาหารที่จะพูดถึงต่อไปนี้เนี่ยช่วยยับยั้งการเสื่อมสภาพของเซลล์สมองได้ด้วย
งานนี้นะครับมีงานวิจัยในสหรัฐอเมริกาครับที่บอกครับว่าผักพื้นบ้านอย่างขึ้นช่ายแล้วก็พริกไทยเนี่ยครับเป็นอาหารชั้นยอดในการช่วยบำรุงสมอง มีระบุเอาไว้นะครับในบทความที่มีชื่อว่าอาหารสมองป้องกันโรคขี้ลืมกับผู้สูงอายุครับ
ค่ะเดี๋ยวไปติดตามเรื่องนี้กันเลยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะมีการเขียนเอาไว้นะคะ โดยกลุ่มงานสุขศึกษาโรงพยาบาลลำปางค่ะ อธิบายว่าจริงๆแล้วผู้สูงอายุนะคะ สามารถที่จะมีความคิดความจำที่ดีนะคะ กว่าคนอายุน้อยได้ค่ะ เพราะว่าความตื่นตัวและความคมชัดของสมองอาจไม่เสื่อมลงตามวัย มีงานวิจัยนะคะ ระบุว่าการออกกำลังกาย การใช้สมองใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลา รวมถึงการกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ จะช่วยลดหรือว่าชะลอความเสื่อมของเซลล์สมองและส่วนต่างๆของร่างกายได้ค่ะ
อย่างไรก็ตามระบบประสาทที่สมองและไขสันหลังสั่งการให้ร่างกายเรายังคงรับรู้เคลื่อนไหวจดจำแล้วก็จะรู้สึกนะครับโดยผ่านทางเซลล์ประสาทนั้นยังคงต้องอาศัยสารอาหารชนิดต่างๆซึ่งจะนำมาแปลเป็นสารสื่อประสาทครับโดยสารที่ว่ามีตั้งแต่สารเอนโดรฟินที่ทำให้ร่างกายรู้สึกสบายผ่อนคลาย
ใช่ค่ะ โดยส่วนมากจะพบอยู่ในช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่าต้องเป็นชนิดสีดำๆนะคะ ที่มีเนื้อโกโก้ค่ะ ไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในช็อกโกแลตนะคะ ยังมีสารเซโรโทนินค่ะ ที่ช่วยควบคุมการนอนหลับและความกังวลใจนะคะ รวมถึงสารสื่อประสาทที่ช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมอง และรับออกซิเจนได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ประสาทได้อีกด้วยค่ะ
เวลาไปซื้อก็เรียกว่าดาร์กช็อกโกแลตนั่นเองนะครับ และยังมีสารสื่อประสาทที่จำเป็นชื่อว่าอะเซทิลโคลีนครับ สารชนิดนี้มักอยู่ในไข่แดง ตับวัว เครื่องในสัตว์ แล้วก็ในส่วนของนมสด ถั่วลิสง ข้าวกล้องธัญพืชต่างๆ รวมถึงมันฝรั่งกะหล่ำปลีแล้วก็กล้วยครับ โดยอาหารกลุ่มนี้จะช่วยรักษาความจำแล้วก็สติปัญญา ลดอาการขี้ลืมซึมเศร้า และอาการเฉื่อยชาของสมองนะครับที่ไม่ตื่นตัวจากกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน และจากการวิจัยยังพบด้วยว่าผู้ที่มีอะเซทิลโคลีนน้อยเนี่ยก็มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับความจำครับ ขณะเดียวกันถ้าเกิดร่างกายได้รับสารนี้อย่างเหมาะสมก็จะช่วยให้ความจำดีขึ้นได้ครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีหลักการรับประทานอาหารแบบง่ายๆของผู้สูงวัยนะคะ นั่นก็คือมื้อเย็นเนี่ยกินให้น้อยลงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญกินให้บ่อยขึ้น
ครับ
แต่ว่าในปริมาณที่น้อยนะคะ แล้วก็อาหารควรจะมีลักษณะเปื่อยยุ่ยจะได้ช่วยย่อยง่ายด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ก่อนนอนก็อาจจะดื่มเป็นเครื่องดื่มเบาๆนะครับ เป็นน้ำขิงหรือนมอุ่นๆสักแก้วก่อนนอนก็จะช่วยให้หลับสบายยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ และที่สำคัญที่สุดการดื่มน้ำสะอาดนะคะอย่างน้อย
ครับ
หกถึงแปด แก้วต่อวันนะคะ เพราะว่าน้ำมีความสำคัญต่อร่างกายกับผู้สูงอายุมากค่ะ ซึ่งผู้สูงวัยส่วนมากจะดื่มน้ำไม่พอนะคะ ทำให้คอแห้งได้ แล้วก็การขับถ่ายก็ไม่ดี ดังนั้นนะคะควรจะดื่มน้ำประมาณ หกถึงแปด แก้วอย่างที่บอกแล้วค่ะ และนอกจากนี้นะคะในพืชผักทุกชนิดก็จะมีเส้นไหมเส้นใยอาหารนะคะ ซึ่งก็มีความสำคัญต่อสุขภาพเช่นกัน แล้วก็จะช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งในลำไส้ใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นผักผลไม้จำเป็นมากๆเลยล่ะค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มาดูอาหารที่ช่วยเสริมสร้างความจำบำรุงสมองกันต่อครับ อาหารที่ว่านี้ผู้ใหญ่กินได้หนุ่มสาวก็กินได้ดีครับ เหมาะกับคนที่ขี้หลงขี้ลืมอยู่บ่อยๆครับนำมาจากนิตยสารสไปซี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมะเขือเทศที่มีในเมนูส้มตำต่างๆเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเป็นสุดยอดมือปราบอนุมูลอิสระในหลอดเลือดเลยนะครับ ส่งผลให้เซลล์ต่างๆของเราแข็งแรงแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นด้วย
ค่ะ แล้วก็ยังมีเมล็ดฟักทองนะคะ มีดีอยู่ที่สังกะสีค่ะ ก็เป็นสารอาหารนะคะ ที่ช่วยเพิ่มความจำโดยตรง แล้วก็ยังทำให้สมองทำงานได้ดี มีทักษะในการคิดนะคะ แถมปริมาณเมล็ดฟักทองเนี่ยสาวๆควรกินแค่วันละหนึ่งกำมือเท่านั้นเอง ตามมาด้วยธัญพืชนะคะ เช่นเมล็ดถั่ว ลูกบัว งาเมล็ดข้าวโพด ข้าวกล้องรำข้าวนะคะ แล้วก็พวกเมล็ดธัญพืชต่างๆนะคะ
ตามมาด้วยบรอกโคลีครับ มีวิตามิน เค ช่วยเพิ่มความสามารถในการจำและเพิ่มสมรรถภาพในการเรียนรู้ นักเรียนนักศึกษาเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีไขมันจากปลา ไขมันจากโอเมก้าสามเนี่ยนะครับ เป็นกรดไขมันอิ่มตัวที่จำเป็นต่อสมอง ถ้าเกิดขาดไปสมองของเราก็จะเสื่อมเร็วผิดปกติ รวมถึงอัลไซเมอร์ก็จะถามหาเอาได้แม้แต่คนที่เป็นวัยหนุ่มสาวอายุยังน้อยก็ตามครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ น้องๆวัยรุ่นที่ต้องใช้สมองในการเล่าเรียนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ควรที่จะทำอาหารเหล่านี้ให้ลูกๆได้ทานก่อนไปโรงเรียนก็ดีนะคะ
ใช่ครับ มาถึงขยายคลิปของเราวันนี้ครับ เสนอกันในตอนที่มีชื่อว่าเหตุเกิดในลิฟต์ครับ
โอ้โห ต้องมีเรื่องตื่นเต้นอีกแน่ๆเลย ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
อ่ะ ดูคลิปของเราวันนี้กันนะครับ ก็เนี่ยครับ ดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ดูเหมือนจะเป็นลิฟต์ทั่วไปนะครับ ก็จะโดยสารลิฟต์กันตามปกติครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากนี้ครับ ไฟตกครับ แล้ว
โอ้โห
ที่ปูพื้นลิฟต์อยู่นะครับ เหมือนจะร่วงลงไปนะครับ
ค่ะ ทำเอาใจหายเลย
อืม แต่ว่าเบื้องหลังจริงๆแล้วเป็นแบบนี้ครับ เขาเอาพื้นลิฟต์เนี่ยครับ มาดัดแปลงทำใหม่
ค่ะ
โดยเอาทีวีครับ เอาจอทีวีมาเรียงต่อๆกันครับ ติดตั้งระบบทุกอย่างครับ มีลำโพงด้วยครับ เครื่องเสียงอะไรเป็นอย่างดีเลยนะครับ เพื่อที่จะดูว่าปฏิกิริยาของคนจะเป็นยังไงครับ สรุปนี่ไม่ใช่พื้นกระเบื้องแล้วนะครับ เป็นทีวีเรียงๆต่อกันครับนี่ครับ แล้วทำกราฟิกเสมือนเลยนะครับ ว่าแผ่นนี้มันร่วงลงไปนะครับ
ค่ะ
โอ้โห นี่ครับ หาที่เกาะกันแทบไม่ทันเลยครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็นพื้นจริงๆนี่คงชะตาขาดกันไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ครับ กรี๊ดออกมาเลยครับ เสียงหลงเลยครับเนี่ยครับ อ่ะ นะครับ
โอ้โหเป็นดิฉันก็กลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย
อืม
อืมขอบคุณคลิปจาก YouTube ด้วยนะคะ